สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่1 ตุลาคม ก็แสดงความยินดีกับข้าราชการหลายๆคน ที่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนอาชีพของตัวเอง รอบใหญ่ๆอีกรอบหนึ่งสำหรับเราก็ <laughs> เอาเนี่ย อินทผลัมมาซ่อมในนาร่มไผ่ลองดูเนาะนี่ทุกคนนี่ต้นแล้วก็หลุมที่1เนาะขุดเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็เป็นต้นที่2เนาะอินทผลัมขุดหลุมเรียบร้อยเหมือนกัน นี่หลุมแรกนะทุกคน รากมันออกมาเยอะแล้วก็เอาเนี่ยรากออกเยอะนะ ก็เลยเอาถุงพลาสติกออกไม่ได้มันจะกระทบรากอะแต่ว่าถุงพลาสติกมันก็ผุแล้ว ลองไปดูหลุม2กันก็สภาพเหมือนกันนะทุกคนไปดู อันนี้ก็อยู่ในสภาพเดียวกันนะทุกคน รากออกเห็นไหมมันออกมานอกถุงแล้วตั้งแต่เอามาจากที่เพาะชำก็เลยต้องแค่ฉีกถุง ถุงมันผุแล้วทุกคน เดี๋ยวเรากลบก่อนเนาะ2หลุมแล้วก็จะถ่ายตอนกลบเสร็จให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนกลบไว้ประมาณนี้เนาะหลุมแรก อันนี้คือหลุม2เดี๋ยวจะพาไปดูที่สวนร่มไผ่ทำจากนาร่มไผ่ตรงนี้แล้วไปดูสวนร่มไผ่เดี๋ยวจะเอาน้อยนาไปลงสัก1ต้นไปด้วยกัน ช่วงนี้หญ้าก็จะขึ้นเยอะหน่อย แต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้ตัด เพราะว่าจะมีรุ่นลูกๆหลานๆที่เขาเลี้ยงแพะนะเขาก็จะมาตัดไปให้แพะกินอ่ะไปสวนร่มไผ่กันทุกคน นี่คือที่สวนร่มไผ่เอาน้อยนามาปลูกไว้ต้นหนึ่งเดี๋ยวจะต้องมีการปลูกเพิ่มเติมขนาดใหญ่อะทุกคน เดือนนี้แหละ โอเคนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ